สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง สิบห้า ปีแพ้ สาม เดือน สาวเหลือทนหลงผัวกิ๊ก ใจกล้าพาอยู่บ้าน สุดท้ายขอหย่าฉุนหนักกลับมาพังบ้านยับ กลายเป็นคลิปที่โลกออนไลน์แชร์ส่งต่อกับเรื่องราวของผู้ใช้งาน TikTok บัญชี ไฮไฮเก้าเก้า ที่เธอออกมาเผยแพร่เรื่องราวชีวิตคู่ของพี่สาว หลังต้องพังเพราะมือที่สาม แต่นั่นยังไม่เจ็บปวดใจเท่าก่อนหน้าสามีมาขอพี่สาวเธอ พาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้าน จัดห้องนอนให้เสร็จ โดยไม่แคร์ความรู้สึกเมียหลวงจนต้องหย่าจากสามี ซึ่งสามีโมโหมาก หลังจากหย่ากลับมาพังบ้านเข้าของเสียหาย จนน้องสาวทนไม่ไหว ต้องถ่ายคลิปลง TikTok เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้พี่สาวเธอ โดยเธอได้เล่าเรื่องราวพี่สาวเอาไว้ว่า ผลงานของพ่อที่บอกรักลูกรักเมีย แต่กลับมาทำลายบ้านของลูกของเมีย เพื่อที่จะเอาเมียน้อยเข้ามาอยู่ให้ได้ สุดยอดจริงๆ แฮชแท็ก เมียน้อยอายุ ยี่สิบเจ็ด มีลูกติด สาม คน สิบห้า ปีแพ้ สาม เดือน ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้เลย สงสารพี่สาว หลงจนเสียสติ แฮชแท็ก ทิ้งได้แม้กระทั่งลูกเมีย แฮชแท็ก เป็นกำลังใจให้เสมอ ด้านชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นต่างส่งกำลังใจให้พี่สาวเธอกันอย่างล้นหลาม พร้อมแนะนำให้แจ้งความคดีทำทรัพย์ที่บ้านพังด้วย ซึ่งเธอก็ได้มาตอบกลับ ตอนนี้ได้แจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวตลอดในตอนนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแสข่าวดังด้วยนะคะ